สวัสดีค่ะ คลิปสื่อการเรียนรู้กศน.อำเภอเมืองชลบุรี วันนี้พบกับรายวิชาทักษะการเรียนรู้ ระดับประถมศึกษา รหัสวิชา ทร11001 ผู้รับผิดชอบคลิปนี้นะคะ ประกอบไปด้วย
สวัสดีค่ะ นางสาวจีราพรพิมพ์ตา ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ นายครรชิตแสงเขียว ครูกศน.ตำบลหนองข้างคอกครับ
และสวัสดีค่ะ นางสาวหทัยทิพย์เชยกำเนิด ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน กศน.อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ช่วงสถานการณ์โควิดนี้ ระวังให้ดีนะคะ ใส่แมส ล้างมือ เว้นระยะห่างนะคะ วันนี้ได้จะพบกับการเรียนรู้โดยอาจารย์ครรชิตแสงเขียวค่ะ
วิชาทักษะการเรียนรู้ รหัสวิชา ทร11001 จำนวน 5 หน่วยกิต ระดับประถมศึกษา กศน.อำเภอเมืองชลบุรี มาตรฐานการเรียนรู้ ระดับผลการเรียนรู้ คาดหวัง ความสามารถในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง 2. ความสามารถในการอธิบาย ปรัชญาการคิดเป็น และทักษะในกระบวนการคิดในการแก้ปัญหา 3. เข้าใจความหมาย เห็นความสำคัญ และปฏิบัติการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผล 4. มีความรู้ความเข้าใจ เจตคติที่ดี เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม วิชาทักษะการเรียนรู้ประกอบด้วยเนื้อหาเรื่องดังนี้ บทที่ 1 การเรียนรู้ด้วยตนเอง บทที่ 2 การใช้แหล่งเรียนรู้ บทที่ 3 การจัดการความรู้ บทที่ 4 การคิดเป็น บทที่ 5 การวิจัยอย่างง่าย บทที่ 6 ทักษะการเรียนรู้ และศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพ การเรียนรู้ด้วยตนเอง เรื่องที่ 1 ความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้ด้วยตนเองหมายถึง กระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนริเริ่มการเรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ ความต้องการ และความถนัด มีเป้าหมายในการเรียนรู้ และแสวงหาแหล่งทรัพยากรของการเรียนรู้ เลือกวิธีการเรียนรู้ จนถึงการประเมินความรู้หน้าของการเรียนรู้ของตนเอง โดยจะดำเนินการเรียนด้วยตนเอง หรือร่วมมือช่วยเหลือกัน ผู้อื่นหรือไม่ก็ได้ ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีความรับผิดชอบ และเป็นผู้ควบคุมการเรียนของตนเอง 1. การเรียนรู้ด้วยตนเองมีความสำคัญอย่างไร จะเรียนได้มากกว่าดีกว่า มีความตั้งใจ มีจุดมุ่งหมาย และมีแรงจูงใจสูงกว่า สามารถนำประโยชน์จากการเรียนรู้ไปใช้ได้ ดีกว่าและยาวนานกว่า คนที่เรียนโดยเป็นเพียงผู้รับหรือรอการถ่ายทอดจากครู การเรียนรู้ด้วยตนเองสอดคล้องกับพัฒนาการทางจิตวิทยาและกระบวนการทางธรรมชาติ ทำให้บุคคลมีทิศทาง ของการบรรลุวุฒิภาวะจากลักษณะหนึ่ง ไปสู่อีกลักษณะหนึ่ง คือเมื่อตอนเด็กๆ เป็นธรรมชาติที่ต้องพึ่งพิงผู้อื่น ต้องการปกครอง ปกป้องเลี้ยงดู และตัดสินใจแทน เมื่อเติบโตมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นอิสระ ไม่ต้องพึ่งพิงผู้ปกครอง ครูและผู้อื่น การพัฒนาเป็นไปในสภาพ ที่เพิ่มความเป็นตัวของตัวเอง การเรียนรู้ด้วยตนเองทำให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ ซึ่งมีลักษณะที่สอดคล้องกับ การพัฒนาใหม่ๆทางการศึกษา เช่น หลักสูตรห้องเรียนแบบเปิด ศูนย์บริการวิชาการ การศึกษาอย่างอิสระ มหาวิทยาลัยเปิด ล้วนเน้นให้ผู้เรียนรับผิดชอบการเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้ด้วยตนเองทำให้มนุษย์อยู่รอด การมีความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาหาความรู้ การเรียนรู้ด้วยตนเองจึงต้องเป็นกระบวนการต่อเนื่องตลอดชีวิต เรื่องที่ 2 การกำหนดเป้าหมายและการวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเอง การกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ด้วยตนเองมีลักษณะอย่างไร การปฏิบัติการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่มีประสิทธิภาพและให้ความสำเร็จได้นั้นขึ้นอยู่กับการที่ผู้เรียนได้กำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ของตนเอง แล้วหรือยัง และที่สำคัญเป้าหมายในการเรียนรู้ดังกล่าวต้องมีความชัดเจนด้วย สำหรับผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น ทุกคนย่อมมีเป้าหมายในการศึกษาคล้ายคลึงกัน คือ เพื่อให้ได้รับความรู้ การสำเร็จการศึกษา การพัฒนาอาชีพ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตน แต่เป้าหมายดังกล่าว นั้นเป็นเป้าหมายระยะยาวที่จะทำให้เกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้น ผู้เรียนต้องการให้ตนเองประสบความสำเร็จ ในการเรียนจึงควรแบ่งเป้าหมายระยะยาวออกเป็นเป้าหมายระยะสั้น หรือเป้าหมายย่อยๆ ที่กำหนดให้แต่ละช่วงเวลา ของการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความต่อเนื่องกัน การวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเองควรทำอย่างไร การเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นั้น ผู้เรียนจะต้องลงทะเบียนเป็นรายวิชา ซึ่งควบคุมทั้งวิชาบังคับและวิชาเลือกตามโครงสร้างหลักสูตร คือจะต้องเรียนวิชาบังคับจำนวน 36 หน่วย วิชาเลือกจำนวน 12 หน่วยกิต รวมทั้งหมด 48 หน่วยกิต และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกวช.จำนวน 200 ชั่วโมง ทั้งนี้ในแต่ละภาคผู้เรียนสามารถลงทะเบียนได้ภาคเรียนละไม่เกิน 14 หน่วยกิต การที่จะศึกษาให้จบหลักสูตรได้อย่างมีคุณภาพนั้น ผู้เรียนจึงมีความจำเป็นในการที่จะวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีความรับผิดชอบในการเรียนรู้ของตนเอง ดังนั้น ผู้เรียนควรพิจารณาสิ่งต่างๆ ประกอบในการวางแผนการเรียนรู้ของตนเอง ดังนี้ การวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเองควรทำอย่างไร 1. ผู้เรียนรู้ด้วยตัวเองควรเริ่มจากผู้ที่เรียนมีความต้องการที่จะเรียนในสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพื่อการพัฒนาทักษะความรู้สำหรับการพัฒนาชีวิตและอาชีพของตนเอง 2. การเตรียมตัวของผู้เรียนคือผู้เรียนจะต้องศึกษาจุดหมายและโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 รวมทั้งศึกษารายละเอียดคำอธิบายรายวิชาของรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน 3. ผู้เรียนควรเลือกและจัดเนื้อหาของแต่ละรายวิชาด้วยตนเอง ตามจำนวนชั่วโมงที่กำหนดไว้ในโครงสร้างและการกำหนดตัวชี้วัดที่ระบุไว้ในรายละเอียดคำอธิบายรายวิชา ว่าจะให้บรรลุผลในด้านใด เพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้เรียนได้เกิดความรู้ในเรื่องนั้นๆแล้ว และมีความเห็นเป็นเจตคติ ในการดำเนินชีวิตและชุมชนสังคมด้วย การวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเองควรทำอย่างไร 4. ผู้เรียนเป็นผู้วางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเอง และดำเนินกิจการการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยอาจจะขอคำแนะนำช่วยเหลือจากครูหรือเพื่อนในลักษณะของการร่วมมือกันทำงานได้เช่นกัน 5. การประเมินผลการเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นการประเมินร่วมกันระหว่างครูและผู้เรียน โดยร่วมกันทั้งเกณฑ์การให้คะแนนร่วมกัน ในการวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเองนั้น ผู้เรียนควรตั้งคำถามในการถามตนเอง เพื่อให้ได้คำตอบสำหรับการวางแผนการเรียนรู้ตนเองดังนี้ 1. จะเรียนรู้อย่างไรและเมื่อใดจึงเรียนรู้ได้เร็วที่สุด 2. จะมีวิธีการอะไรในการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ 3. จะใช้หนังสือหรือแหล่งข้อมูลอะไรบ้าง 4. จะกำหนดจุดมุ่งหมายเฉพาะในการเรียนรู้ของตนอย่างไร 5. จะคาดหวังความรู้ทักษะและเจตคติ ที่จะให้เกิดขึ้นกับตนเองได้อย่างไร 6. จะประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองอย่างไร 7. จะใช้เกณฑ์อะไรตัดสินว่าตนเองประสบความสำเร็จ เรื่องที่ 3 ทักษะพื้นฐาน ทางการศึกษาหาความรู้ ทักษะการแก้ปัญหาและเทคนิคในการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างไร ทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองเป็นการแสวงหาออกของผู้เรียนในการปฏิบัติค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองและสามารถสร้างความรู้ใหม่ เพิ่มเติมจากการคิดศึกษาทดลองค้นคว้า และปฏิบัติ ด้วยตนเองซึ่งเชื่อมความสัมพันธ์กับความรู้ที่มีอยู่ การศึกษาจากแหล่งความรู้ต่างๆ ตามความสนใจ หรือความต้องการของตนเอง โดยมีวิธีการค้นคว้าหาความรู้จากการกำหนดปัญหาในการสืบค้นหาความรู้ การวางแผนในการสืบค้นหาความรู้ การดำเนินการสืบค้นความรู้ตามแผนที่กำหนดไว้ การวิเคราะห์ข้อมูลจากการสืบค้น ความรู้การดำเนินการสืบค้น ความรู้ตามแผนที่กำหนดไว้ การวิเคราะห์ข้อมูลจากการสืบค้น ความรู้ การบันทึกจัดเก็บและสรุปผลการสืบค้นความรู้โดยอาจปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากครูหรือบุคคลอื่น การส่งเสริมทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ผู้เรียนควรฝึกตนเองดังนี้ 1. ฝึกให้มีนิสัยรักการอ่าน ช่างจดจำและบันทึกกิจกรรมอ่าน ซึ่งสามารถจัดทำได้ในหลายๆการเรียนรู้ 2. เป็นคนช่างสังเกต เพราะถือว่าการสังเกตช่วยให้ผู้เรียนรอบรู้และเข้าใจได้ดีพอ กับการเรียนรู้โดยวิธีอื่น 3. ฝึกให้รู้จักการค้นคว้าหาความรู้ โดยการดำเนินกิจกรรม ค้นคว้ามากๆหนังสือจะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะช่วยให้การฝึกวิธีนี้ได้ผล 4. การค้นคว้าหาแหล่งต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจและเกี่ยวข้องกับตน 5. ฝึกหาคำตอบจากคำถามต่างๆ 6. ศึกษาข้อความหรือบทความที่เกี่ยวข้องกับวิธีการแสวงหาความรู้ให้ตนเองได้อย่าง สม่ำเสมอ ให้นักศึกษาบอกถึงการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สามารถหาได้จากที่ใดบ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 1 ในรายวิชา ทักษะการเรียนรู้ระดับประถมศึกษา ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ